สองแนวสองทางต่างชีวิต ต่างที่ต่างทิศมาคิดสื่อ สองมุมสองมองมาลองคิด พื้นที่เพียงนิดความหมายอยู่ไหน อยากให้เห็นความจริงบางอย่าง ต่างที่รับที่รู้ฉันไร สื่อความหมายความจริงใหม่ๆ เปิดดวงตาและเปิดดวงใจ สองกำลังสื่อ พื้นที่ความคิดความฝันความหวัง พลังของวันใหม่
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสองกำลังสื่อกันเช่นเคยนะคะ รายการที่จะตอบโจทย์ความหมายของคำว่าสองและพลังของสื่อว่ามีมากแค่ไหนค่ะ สองกำลังสื่อวันนี้เราลงใต้ไปที่โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่นั่นนอกจากเรียนศาสนาควบคู่กับวิชาสามัญแล้ว น้องๆยังสนใจการทำหนังสั้นอีกด้วยค่ะ น้องๆกลุ่มนี้ให้ความสำคัญกับอัลกุรอานค่ะ เพราะอัลกุรอานเป็นธรรมนูญของชีวิตสำหรับพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามทุกคนค่ะ พวกเขาบอกว่าอยากสื่อสารเรื่องราวของอัลกุรอานผ่านหนังสั้น เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างค่ะ สองกำลังสื่อของเราวันนี้ กลุ่มหนึ่งคือน้องๆในชมรมซาตูอัดดี ซึ่งรักการทำหนังสั้นเป็นชีวิตจิตใจ พวกเขาบอกว่าการได้ทำหนังสั้นทำให้รู้สึกสนุกและมีความสุขเสมอค่ะ
Ada ayah ano. Boleh buka pek dah pasal sikit panah we ni apik tahu eh.
และอีกกลุ่มคือครู ซึ่งมีความสามารถในการทำหนังสั้น และเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆ คุณครูบอกว่าพลังของหนังสั้นมีบทบาทต่อสังคมมากมายค่ะ
ถึงจะเป็นสื่อเล็กๆสื่อหนังสั้นน้อยๆแต่เราก็คิดว่าน่าจะ คนดูจะดูแล้วจะเข้าถึงหัวใจของคนดูแล้วก็สามารถที่จะ รักอัลกุรอานนะครับรักความเป็น อิสลามอะไรแล้วก็จะสามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปในอนาคตได้ครับ
หนังสั้นของน้องๆและคุณครูจะช่วยสื่อสารความรักความศรัทธาในศาสนาได้อย่างไร และจะสร้างแรงบันดาลใจให้สังคมได้มากแค่ไหน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ บ้านและโรงเรียนของน้องๆ อยู่ใกล้เขาบูโดค่ะ ครูบิ๊กบอกว่าภูมิใจที่มีเขาบูโด และอยากให้คนอื่นได้เห็นความสวยงามผ่านหนังสั้นด้วยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นอ่าเป็นทุ่งนาครับเป็นในหมู่บ้านมะยูงครับผมจะเป็นทุ่งนากว้างแล้วก็จะเห็นอ่าเชิงเขาและก็เทือกเขาบูโดนะครับซึ่งตรงนี้เป็น location ที่เราต้องการมากที่สุดแล้วก็เข้ากับบทหนังของเราครับ โอเค boleh lah เต็มที่เต็มที่เราเว้ยเราเว้ยเราเว้ยสู้ๆเฮ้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 อ่าสิบรเฮ้เฮ้เฮ้ อ่า take สอง scene ห้า take สองได้
น้องๆทุกคนเรียนที่นี่ค่ะ ที่สนใจทำหนังสั้นก็เพราะว่าในโรงเรียนมีชมรมเกี่ยวกับสื่อและการแสดง ชื่อว่า ชมรมซาตูอัดดีค่ะ
ซาตูอัดดีนี้หมายถึง การเผยแผ่สื่อสิ่งดีๆออกสู่สังคมอะไรประมาณนี้ครับโดยชมรมของเรานี้เราจะทำหนังสั้นออกขึ้นมาแล้วก็ จะเผยแพร่ให้ ทุกคนได้ดูอย่างเช่นปล่อยใน YouTube แล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆอะไรอย่างนี้ครับก็ชมรมของเราก็จะมีน้องๆน้องๆม.ต้นแล้วก็เพื่อนๆม.ปลาย ก็ที่ผ่านมาก็ได้ทำเรื่องหลายเรื่องเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเรื่องเรื่อง สัตว์เรื่องละครสั้นสัตว์อดีเรื่องยามเมอะไร แล้วก็เรื่องเรื่องล่าสุดเรื่องปิดปิดครับ ซึ่งจะซึ่งเรื่องปิดปิดนั้นผมก็ได้แสดงเองและก็ได้เป็น พ่อของลูกด้วยครับในในละครสั้นเรื่องนั้นครับ
Dah, masih masih. Abe, abe. Anak itu cek be. Maaf, maaf, maaf.
Noh tak buat iya noh. Terus orang igak. Igak lalu ah.
Hoi. Puk itu nak pergi nak leh.
Ya noh.
พรางตัว
ที่ผ่านมาน้องๆบอกว่าทำหนังสั้นมาหลายเรื่องแล้วล่ะค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตเด็กนักเรียน และวิถีสังคมของคนที่นี่ พวกเขาใช้ภาษามาลายูท้องถิ่นในการสื่อสารค่ะ
เยาวชนบ้านเราส่วนมากอยู่ที่บ้านก็จะใช้ภาษามลายูท้องถิ่น ฉะนั้นโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม ฉะนั้นนอกจากสอนศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะเราโรงเรียนของเราก็จะมีเด็กนักเรียนที่อยู่หอพักนะคะ ฉะนั้นจะอยู่หอพักก็เรียนอัลกุรอาน จะอยู่ที่โรงเรียนก็เรียนอัลกุรอาน นั้น อยู่ในห้องก็เรียนอัลกุรอาน เราจะเพิ่ม ความย้ำคิด ย้ำอ่านให้นักเรียนว่าอัลกุรอานต้องอยู่ในใจของพวกเราเสมอ
โรงเรียนอัดดีนียาตุลอิสลามียะห์เป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามค่ะ เป็นโรงเรียนที่มีสองระบบ คือ นอกจากสอนศาสนาแล้ว ก็ยังมีการเรียนการสอนวิชาสามัญควบคู่ไปด้วย และทุกๆวันจันทร์มีคาบกิจกรรมเสรี เพื่อให้นักเรียนเข้าชมรมของตนเองค่ะ
คือครูมีไอเดียไอเดียหนึ่งมันน่าสนใจมากเป็นคือเพื่อนของ
ครูบิ๊ก เป็นครูที่ปรึกษาของชมรมซาตูอัดดี และยังเป็นกำลังใจสำคัญของน้องๆด้วยค่ะ ประสบการณ์การทำหนังสั้นของครูบิ๊กก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ
ก็ตอนที่อยู่มหาลัยก็ อยู่ก็ตอนนั้นก็เข้าในชมรมมุสลิมนะครับ แล้วก็ แล้วก็ไปชวนก็คือในชมรมมุสลิมผมก็ไปชวนน้องๆที่เรียนคณะนิเทศศาสตร์ม.รังสิต ก็ชวนมาทำหนังสั้นเราอยากมีสื่อที่แบบเออปล่อยสู่อ่า อ่าสังคม อ่าเราเอาประเด็นบางอย่างนำเสนอก็จะเป็นเรื่องก็ iPad ก็จะเป็นเรื่องราวก็ประมาณเกี่ยวกับ
บัง
เทคโนโลยีอย่าง iPad ว่าแบบ
นี่นั่งก่อนนั่งก่อนบังวิ่งอยู่เนี่ย
โลกเดี๋ยวนี้เป็นเป็น สังคมก้มหน้าอะไรเพราะว่าเออก็นำเสนอประเด็นนั่นแหละในในในหนังเรื่อง
เกมเหรอเป็นเกม
iPad
ทั้งหมดนี้นะเขาเรียกว่าแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันอ่า
อืม ลอลิงอ่ะ
อ่าลอลิงต้องต้องกระเดิกลิง
แอปพลิ ต้อง
ก็ผมก็จะเป็นครูที่ปรึกษาแล้วก็คอยดูว่าอ่า อ่านักเรียนจะนำเสนออะไรอะไรบ้างในในชมรมครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น อ่าเสนอประเด็นประเด็นที่จะมาถ่ายทอดเป็นสื่อออกมาประเด็นที่มาถ่ายทอดเป็นหนังสั้นผมก็จะเป็นคนคอยชี้แนะว่าเออตรงนี้มันดีหรือเปล่ามันมันสามารถที่จะ อ่าสามารถที่จะเข้าถึงคนดูได้หรือเปล่า
เมื่อกี้อัลกุรอานแล้วอ่ะไปละหมาดจุมอะห์แล้ว นักฟังคิดว่าเรื่องเรื่องไหน อีกน่าจะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีแล้วใช่ไหมมีมีโครงเรื่องแล้วเพียงแต่ว่าจะมาเสริม
ได้อย่างมีปัญหานู่นปัญหานี้เยอะแยะปัญหาวัยรุ่นปัญหา
ครูบิ๊กบอกว่าช่วงนี้กำลังวางแผนทำหนังสั้นเรื่องใหม่
อะไรต่างๆใช่เราก็จะเป็นตัวแทนเราจะเป็นตัวแทนในการสร้างสื่อดีๆออกสู่สังคมของเรา
เกี่ยวกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อให้คนรุ่นใหม่เห็นความสำคัญมากขึ้นค่ะ
อ่า โดยพวกเราเลยแหละครับอย่างประเด็นอัลกุรอานนี้เป็นก็คือจะเป็นน้องอ่าก็คือน้องๆจะนำจะเสนอประเด็นนี้ออกมา ซึ่งในชมรมสัตวดีก็วันนั้นก็จะมีการประชุมว่าเออเราอยากทำหนังสั้นเรื่องใหม่นะแต่เราอยากนำเสนอประเด็นอะไรบ้างซึ่งทุกคนก็เสนอหลายประเด็นมาก แต่สุดท้ายเราก็มาปิ๊งตรงอัลกุรอานซึ่งเป็นประเด็นที่ว่าเออมันน่าสนใจมากแล้วก็พอมามาดูในโรงเรียนเราก็จะน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเราเพราะว่าเอกลักษณ์ของโรงเรียนเราก็คือสุขภาพดีรักการอ่านอัลกุรอาน มีการท่องจำอัลกุรอานก่อนที่จะเข้าคาบแรกมีการออย่างนักศึกษาหอนักเรียนหอพักก็จะเรียนอัลกุรอานในภาคกลางคืนอันนี้ก็เออมันน่าสนใจนะครับประเด็นประเด็นอัลกุรอานเราก็เลยเออเราน่าจะต่อยอดมามาทำเป็นหนังสั้น
อัลกุรอานเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายที่พระองค์อัลเลาะห์ได้ประทานลงมายังศาสดาท่านนบีมูฮัมหมัดค่ะ เป็นกวีนิพนธ์ลักษณะกึ่งกลางระหว่างร้อยแก้วและร้อยกรอง ซึ่งมีความไพเราะเป็นอย่างมากค่ะ
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين.
อัลกุรอานเป็นภาษาอาหรับ หมายถึงพระคัมภีร์หรือสิ่งที่ต้องอ่านค่ะ อัลกุรอานมี หนึ่งร้อยสิบสี่ บท หกพันสองร้อยสามสิบหก วรรค และแบ่งเป็นสามหมวดด้วยกันค่ะ หมวดที่หนึ่ง เกี่ยวกับหลักการศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้า หมวดที่สอง พงศาวดารต่างๆในอดีต และคำพยากรณ์ในอนาคต หมวดที่สาม นิติบัญญัติในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ
จริงๆแล้วอัลกุรอานคือรัฐธรรมนูญแห่งชีวิตของมุสลิมและก็มุสลิมะทุกคนที่ต้องถือปฏิบัติ เนื่องจากว่าอัลกุรอานถือเป็นบทบัญญัติศาสนาที่สำคัญที่สุดถือเป็นมุอญิซัตเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่พระผู้เป็นเจ้าหรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานให้กับหมู่มนุษยชนที่ให้กับประชาชาติมุสลิมทุกคนนะครับซึ่งอัลกุรอานนี้ถือว่าเป็น ทางนำของมุสลิมที่จะต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพราะฉะนั้นเราจะหลีกเลี่ยงหรือหนีห่างออกจากอัลกุรอานไปไปไม่ได้เพราะฉะนั้นอัลกุรอานให้กับมุสลิมมากมายอัลกุรอานจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและก็อยู่ในจิตใจของมุสลิมทุกคนอัลกุรอานตรงนี้ก็เลยหมายถึงว่าเป็นหลักนิติธรรมทางศาสนาอิสลาม เป็นหลักนิติศาสตร์ของศาสนาอิสลามเป็นหลักรัฐธรรมนูญของศาสนาอิสลามที่มุสลิมจะต้องยึดถือและปฏิบัติตามสิ่งนี้
อัลกุรอานมีความสำคัญขนาดนี้ แล้วสื่อหนังสั้นของน้องๆ จะสร้างแรงบันดาลใจให้พี่น้องมุสลิมได้ขนาดไหน ไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยัง location ที่เราจะไปถ่ายครับ
สองแนวสองทางต่างชีวิต ต่างที่ต่างทิศมาคิดสื่อสองมุมสองมอง
ถึงที่ปั๊บเราก็จะตั้งกองถ่ายเสร็จแล้วก็ถ่าย
ลองคิด พื้นที่เพียงนิดความหมายอยู่
ก็ วาง ตามที่เราวางแผนนั่นแหละบท
อยากให้เห็นความจริงบางอย่าง
เชิงเขาบูโดเป็นฉากสำคัญของหนังสั้นค่ะ น้องๆบอกว่าพื้นที่ตรงนี้สวยงามมาก มีทั้งทุ่งนา ภูเขาและสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ที่สำคัญน้องๆเองก็อยากให้เห็นภาพความสวยงามที่มีอยู่ในชุมชนของตนเองด้วยค่ะ
กระเจนายูนะกระเจนายูนักแสดงพร้อม ตากล้อง
พร้อม
สปีด
ไอซีที่หนึ่งซีหนึ่ง take สอง action
Tengok lah. Nak pergi tengok gapon. Tengok gapo.
เด็กก็จะพาจะพา เฮ้ครับผ่าน ตอนนี้จะเป็นฉากเปิดเรื่องก็คืออ่าเพื่อนอ่าจะเป็นเด็กพาเพื่อนมาพาเพื่อนมาดูภูเขาเราก็มีการวางว่าใครทำหน้าที่อะไรบ้างซึ่งก็จะมี อย่างน้องก็ถ่ายเป็นตากล้องเป็นผู้ช่วยกล้องส่วนผมจะเป็นครูก็มาช่วยเป็นกำกับให้ตามบทของเราก็จะมีตัวละครอยู่ด้วยกันสามคนนะครับ
Lawe tu. <laughs>
ซึ่งสามคนนี้จะเป็นนักแสดงหลักเลยครับของหนังเรื่องนี้
วันนี้อากาศร้อนกว่าทุกวันค่ะ แต่น้องๆก็ยังสู้แดดและแสดงกันไปหลายเทค สงสัยต้องพักเติมพลังกันแล้วล่ะค่ะ
ไม่ถ่ายถ่ายพวกเด็กแสดงละคร Ada ayah noh boleh buka pe dak upasa sikit panah we ni ape lawe.
Jadi dia mata buta, pas mai tunjuk rata bukit Pangkayu. Kalau kita nak tengok bukit bukit Pangkayu.
Mari sedang jadi samrang. Lepas tu kita kayu sikam lagi, nampak budak duk tunjuk rata lah. Duk tunjuk laka lembu bukit ikut nampak. Buat gila.
การการ ulang ulang ulang.
ที่ซีนห้า take ห้า action
สุดยอดมากสุดยอดมากสุดยอดมากทุกคน
ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปก็ได้เวลาตัดต่อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยว belakang
ตามไปให้กำลังใจกับพวกเขากันค่ะ
อืม
อ่านี่มันboleh
อ๋อมันอันนี้ boleh boleh.
Boleh boleh ครับวันนี้ก็น้องๆก็มาดูผลงานตัวเองก็แบบว่าเอ้ยดีใจใหญ่ว่าเออเห็นตัวเองในจอก็ว่าเออไม่คาดคิดว่าได้แสดงได้ขนาดนี้อาจเป็นเพราะว่าเขาพูดภาษามลายูด้วยไงแบบว่าแกเจนายูด้วยทำให้แบบว่าเออง่ายต่อการแสดงอารมณ์เหมือนเขากำลังคุยกับเพื่อนอยู่แบบเออง่ายการแสดงอารมณ์ก็เขาก็พอใจกันครับก็หวังอย่างยิ่งกับสิ่งที่เราได้สอดแทรกสาระเนื้อหาเกี่ยวกับ อย่างประเด็นหลักที่เรานำเสนอคืออัลกุรอานก็อยากให้ คนดูได้เข้าถึงประเด็นอัลกุรอานที่เรานำเสนอในในในหนังสั้นเรื่องนี้
น้องๆชมรมซาตูอัดดีบอกว่า หนังที่ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนี้ อยากให้เพื่อนๆในโรงเรียนได้ชมกันก่อน เพื่อที่จะได้แชร์ผลงานของชมรมในสื่อออนไลน์ต่อไปค่ะ
ประมาณสักบ่ายสองครึ่งนะครับขอให้นักเรียนโรงเรียนอัดดีทุกคนมาดูมาดูเรื่องสั้น ของชมรมสาธุอัดดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ เพื่อนที่ที่ที่อยู่ในโรงเรียนก็จะชวนมาดูบทครับ ก็ได้เตรียมตัวมาอย่างดีพร้อมที่จะฉายวันในวันนี้ครับ
ตอนนี้คนดูพร้อม ทีมงานก็พร้อมแล้ว เรามาชมหนังสั้นเรื่อง สิ่งที่ผมอยากเห็นมากที่สุดกันเลยค่ะ
Jalan molek, jalan molek, ingat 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 lupa saya ubah. Jalan molek. Nak pergi tengok gapo.
Bagaimana bang?
No, tengok gapo tu.
Lu be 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 lu bukit banyak nah be. Tinggi lu be banyak nah. Tengok lembu be, banyak be lembu lu. Lu lu ya panjang lu banyak. Lu pakai kayu lu banyak nah benar lu. Benar sungguh sini. Ada belakang be. Ada belakang.
Oh, tengok tengok tengok.
Lu.
Kayu tengok belakang tu.
Oh, lembu lu nena sini lu. Ya bang getah ada belakang lu. Belakang nak lu nena sini lu.
Oh, lek mana nak dek?
Molek nak
Oh, tak apa tengok tengok tengok.
Oh, mau be molek dek, oh, tengok.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Oh, lama.
Apa tak jemput?
Mondek mana ni dah?
Rumah tak dia. Lah, dia.
Oh, sang kita dah.
Hmm. Saya memang tak biasa tengok bukit. Tak biasa tengok lembu.
Tak duduk dia ha.
Tak demo, tak cukup kan tu. Eh.
Ha, dia ya kok.
Tak apa. Tak biasa tengok pohon kayu. Tak biasa tengok bukit habis duk tunjuk kata tu. Ha.
Banyak sini. Be, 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 mai be, be, tengok be. Ajak saya be, tengok mai be. Ya bukit tinggi lalu. Banyak pakai kayu pun lembu.
Oh, tak biasa tengok bukit ya tu. Lembu pun tunjuk kok nampak ni. Pohon kayu pun kok nampak tunjuk belakang.
Banyak lah.
Dah. Kita tanya semua sana mo. Betul. Tak ikut cakap lah.
Roh, kita nak sungguh demo ni. Roh. Tiga bulan marai mata ya buta dah. Kita tak nampak dah. Dia baru sudah patat aku. Wah, tak saya tengok gapo bukit pakai kayu ni dah.
Hmm.
Baik ada itu tu.
وهدى ورحمة يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم زكنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah rahmati kami dengan Quran dan jadikanlah ia pemimpin, cahaya petunjuk dan rahmat. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Dan di siang hari jadilah Jadikanlah penguat di akhirat nanti.
รู้สึกซึ้งอะค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ sound ของรูปวิวต่างๆ มันเข้ากันได้ดีค่ะ แล้วก็เนื้อหาของเขาก็ดีค่ะ มาส่งเสริมมันทำให้เราได้รู้ว่าคนตาบอดยังคิดที่จะอ่านอัลกุรอานแล้วก็แบบอยากทำเหมือนกันแต่บางทีมันก็ขี้เกียจมันแบบเออรู้สึกว่าเรายังมองเห็นพรุ่งนี้ก็ทำได้ แต่ความคิดนั้นมันเป็นความคิดที่ผิด ถ้าวันหนึ่งเรามองไม่เห็นวันนั้นอาจจะสายเกินไปเราต้องทำต้องอ่านตั้งแต่วันนี้ อย่าคิดว่าพรุ่งนี้ก็ทำได้พรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไร
พอฉายไปแล้วแบบว่าทุกคนตั้งใจตั้งใจดูแล้วก็พอไปถามไปคุยกันว่าเออเป็นยังไงบ้างสื่อเขาบอกว่าเออทำดีนะทำซึ้งดีแล้วก็ประเด็นอัลกุรอานมันก็แบบว่าเป็นประเด็นที่แบบว่าเออมันน่าสนใจนะ เราคิดว่ายังมีอีกหลายก้าวที่เรากำลังจะก้าวต่อไปซึ่งวันนี้ก็นับว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากซึ่งเท่าที่ได้ฟัง feedback มาก็ค่อนข้างที่จะดีซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็น แรงผลักดันสำคัญนะครับที่เราจะก้าวขึ้นไปสู่ผลิตสื่อต่อๆไปในอนาคตครับ
น้องๆชมรมซาตูอัดดี เชื่อว่าทุกๆศาสนาสอนให้ทุกคนทำความดีค่ะ เฉกเช่นกับศาสนาอิสลามที่มีอัลกุรอานเป็นทางนำของชีวิต นี่คือพลังเล็กๆที่คอยปกป้องดูแลรักษาและสร้างจิตสำนึกให้คนรุ่นใหม่ต่อไปค่ะ
เอ้ครับผ่าน
หนังสั้นของน้องๆ เป็นเครื่องมือสื่อสารเพื่อบอกเล่าความสำคัญของอัลกุรอานที่สำคัญเข้าใจง่ายและเข้าถึงหัวใจคนดูด้วยค่ะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถสร้างความรักความศรัทธาให้กับศาสนาของตนเองค่ะ ติดตามรายการย้อนหลังหรืออัปเดตความคืบหน้าของสองกำลังสื่อได้ที่ Facebook Fanpage รายการสองกำลังสื่อหรืออีเมลที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ สัปดาห์หน้าสองกำลังสื่อจะพาคุณผู้ชมไปตามหาพลังความเป็นสองที่ไหนต้องติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ